ประเด็นดราม่าของแฟนลิเวอร์พูลนะครับว่ารู้สึกว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นเหยียดวาตารุเอนโดในฐานะคนเอเชียหรือเปล่าทำไมเอนโดนั้นไม่ได้ถูกส่งลงเล่นนะครับให้กับลิเวอร์พูลเลยทั้งที่นะครับมันมีหลายสถานการณ์มากๆเลยนะครับที่เอนโดนั้นควรจะได้รับโอกาสในการลงเล่นสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละว่าปัจจุบันนี้นะครับหากนับลิเวอร์พูลเนี่ยในเกมการเล่นของอาร์เนอร์สลอตทั้งหมดเลยเขานั้นสามารถชนะได้ไปสิบเอ็ดเกมแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับก็คือเกมกับ Nottingham Forest แต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับหากนับดูแล้วนะครับนักเตะกองกลางลิเวอร์พูลในฐานะตำแหน่งนะครับเบอร์หกละกันที่ยืนอยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลมันจะยืนสองคนเนาะหลักๆตัวจริงเป็นไรอันกราเฟนแบกยืนคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเกมการลงเล่นอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลเนี่ยไปทั้งหมดสิบสองเกมแล้วแต่เอนโดนั้นเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นและหากนับนะครับเป็นนาทีการลงเล่นเนี่ยจะมีนาทีในการลงเล่นเพียงแค่แปดสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยเพราะว่านะครับมันจะมีหนึ่งเกมที่เอนโดเนี่ยลงในลีกครับก็คือจะได้เล่นแปดสิบสองนาทีแต่มันจะมีสามเกมนะครับพรีเมียร์ลีกสองแล้วก็แชมเปี้ยนลีกหนึ่งที่เขาจะได้เล่นเกมละหนึ่งนาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับเอนโดนั้นแทบไม่ได้โชว์โอกาสอะไรเลยทั้งสิ้นจึงมีประเด็นสงสัยกันแหละครับว่าหรือว่าเอนโดนั้นเนี่ยจะถูกเหยียดโดยโค้ชอย่างอาร์เนอร์สลอตหรือเปล่าว่าเป็นคนเอเชียนะครับจึงไม่ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชทั้งที่สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ไม่ได้มีการ rotation นักเตะเลยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หกของทีมนะครับมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่ากันวันนี้ผมเลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าทำไมการเอนโดนั้นถึงถูกมองแบบนั้นนะครับว่าถูกเหยียดโดยโค้ชนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันนะครับแบบจริงๆจังๆเลยนะเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นสิบสี่บาทหรือรายเดือนห้าสิบเก้าบาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีกหกสิบวันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าวาตารุเอนโดในซีซั่นนี้นะครับถูกเลือกให้เป็นตัวเลือกระดับท้ายๆเลยในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลและก็มีหลายๆเกมด้วยนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถส่งเอนโดลงมาได้แต่แฟนลิเวอร์พูลก็สังเกตแล้วว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นเลือกที่จะไม่ส่งเอนโดลงมามันเป็นด้วยเหตุผลอะไรกันนะครับซึ่งถ้าพูดตาม fact จริงๆแล้วเนี่ยอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นถ้าใครจะมองแบบนั้นก็สามารถมองได้ด้วยความที่ว่านะครับโอกาสในการลงเล่นของเอนโดนั้นแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วที่ถูกเลือกให้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของลิเวอร์พูลแต่พอมาซีซั่นนี้นะครับกลับเป็นตัวเลือกท้ายๆทั้งที่เอนโดนั้นเนี่ยพอลงเล่นในเกมลีกคัพเนี่ยที่เจอกับเวสต์แฮมถามว่าเล่นดีไหมส่วนตัวผมก็มองว่าเล่นดีนะครับมีสถิติการเล่นเกมรับที่ดีมากๆแต่นะครับถ้าหากเรานั้นพูดแฟร์ๆกับโค้ชละกัน หากเจาะลึกเรื่องการเล่นของวาตารุเอนโดนั้นเราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเอนโดนั้นนับได้ว่าเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นนะครับไม่เข้าพวกนะครับกับนักเตะลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สลอตในยุคนี้เพราะเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนที่ดูลิเวอร์พูลมาในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นก็คงจะรู้แล้วแหละครับว่าสเปคนะครับมิดฟิลด์เบอร์หกของลิเวอร์พูลนั้นมีสเปคอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องเก็บบอลได้พลิกบอลไปข้างหน้าได้จ่ายบอลได้อย่างแม่นยำและต้องสามารถแก้ press ได้ในหลายๆจังหวะนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นจะถูก press ถูกกดดันจากคู่แข่งเยอะมากๆเพราะคู่แข่งรู้แหละว่าลิเวอร์พูลนั้นจะขึ้นเกมนะครับจากตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หกทั้งสองคนนี้จึงทำให้หากนับดูแล้วนะครับไอความสามารถตรงนี้เนี่ยเรื่องการแกะ press นะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเอนโดนับได้ว่านะครับเป็นนักเตะเนี่ยที่รับมือภายใต้สภาวะความกดดันตรงนี้ได้น้อยที่สุดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับนักเตะเบอร์หกของลิเวอร์พูลที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าเอนโดนั้นจะนับได้ว่าเป็นมิดฟิลด์โบราณและกันอาจจะเรียกว่ามิดฟิลด์โบราณผมก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นนะเอาเป็นว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจ๋าๆเลยนะครับแต่แตกต่างจากในยุคสมัยนี้ที่มิดฟิลด์ในหลายๆทีมนั้นเนี่ยจะต้องทำได้ครบทุกอย่างนะครับเล่นเกมรับได้พลิกบอลได้จ่ายบอลได้นำบอลลากขึ้นไปข้างหน้าได้ซึ่งเอนโดไม่ได้มีจุดเด่นตรงนั้นเอนโดนะครับหากนับเรื่องประสิทธิภาพแล้วก็ต้องยอมรับว่าถ้าเรื่องเกมรับเอนโดนั้นผมให้เบอร์หนึ่งเลยล่ะสำหรับมิดฟิลด์นะครับของลิเวอร์พูลแต่ประสิทธิภาพตรงอื่นนั้นด้อยกว่าทุกคนเลยนะครับเช่นเรื่องการจ่ายบอลก็ไม่ได้ดีนะครับการลากบอลขึ้นไปข้างหน้าก็ไม่ได้ดีนะครับเทียบเท่ากับคนอื่นหรือการแกะ press เนี่ยถือว่าด้อยมากๆเลยหรือการไล่ press คนอื่นนั้นก็ทำได้ไม่ดีนะครับเมื่อเทียบนะครับกับมิดฟิลด์เบอร์หกของลิเวอร์พูลจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เอนโดนั้นจะไม่ตรงสเปคของโค้ชที่โค้ชนั้นจะไม่เลือกให้เขาลงเล่นในตำแหน่งเบอร์หกของลิเวอร์พูลซึ่งผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่อาร์เนอร์สลอตเท่านั้นหรอกที่ทำกับเอนโดนะครับมันยังมีหลายๆเหตุการณ์เลยที่สุดยอดนักเตะนะครับที่ต้องตกเป็นตัวสำรองพอมีการเปลี่ยนโค้ชเพราะว่าสไตล์นักเตะคนนั้นๆเนี่ยไม่เข้ากับโค้ชอย่างเช่นอามาต้าก็ได้อย่างเงี้ยมาต้าฤดูกาลก่อนที่โชเซ่มูรินโญ่นั้นจะมาคุมเชลซีรอบสองเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเชลซีเลยโชว์ฟอร์มดีมากๆเลยแต่มูรินโญ่มาปั๊บมูรินโญ่นั้นไม่ชอบสไตล์การเล่นของมาต้านะครับเพราะมองว่ามาต้านั้นเนี่ยไม่ไล่ press ไม่ช่วยเกมรับนะครับจึงทำให้ก็ขายมาต้าให้กับแมนยูแต่มันก็แอบแบบฮาเหมือนกันนะพอท้ายที่สุดแล้วมูรินโญ่นั้นก็ย้ายไปแมนยูนะครับแล้วก็ไปคุมทีมที่มาต้าเล่นอยู่นั่นแหละแต่โอเคนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นว่านักเตะบางคนถึงแม้จะเก่งจะเทพมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่เข้าสไตล์โค้ชโค้ชนั้นก็จะไม่เลือกที่จะลงเล่นหรือกรณีล่าสุดก็ได้นะครับอย่างเฟเดริโกเคียซ่านะครับที่อยู่กับยูเว่จริงๆเคียซ่าเนี่ยหลายคนมองว่าเขาเจ็บบ่อยหรือเปล่าเลยยูเว่ปล่อยทิ้งแต่ไม่จริงนะมันมีอาการเจ็บบ่อยก็จริงแต่มันเมื่อสองฤดูกาลก่อนฤดูกาลที่แล้วเขานั้นเนี่ยเจ็บน้อยมากๆและเคียซ่าก็เล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่ประมาณหนึ่งละกันทรงประมาณหนึ่งถือว่าดีแหละไม่แย่นะครับไม่ควรที่จะขายเลยด้วยซ้ำแต่พอมานะครับของโค้ชคนใหม่นะครับอย่างเทโก้มอตตาโดยเขานั้นเนี่ยไม่ชอบนักเตะสไตล์อย่างเคียซ่าก็เลือกจะ drop เคียซ่าเลยแม้แต่เกม pre-season ก็ไม่ใช้แล้วก็บอกว่าเคียซ่านั้นสามารถย้ายทีมได้เพราะอะไรเพราะว่านักเตะอย่างเคียซ่าไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่เพราะสไตล์การเล่นของเคียซ่านั้นไม่เข้ากับมอตตาเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันวาตารุเอนโดนั้นเนี่ยสไตล์การเล่นไม่ได้เข้ากับอาร์เนอร์สลอตเลยนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสลอตนั้นถึงไม่ค่อยได้ใช้นะครับในตัวของวาตารุเอนโด และอย่างแรกเลยนะครับจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปนะครับซัมเมอร์ที่แล้วเนาะเรื่องการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะดึงนะครับซูบิเมนดี้มาแต่ปรากฏว่าซูบิเมนดี้นั้นก็ปฏิเสธนะครับไม่ย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับจึงทำให้ดีลก่อนหน้านี้มันจะมีดีลนะครับที่ลิเวอร์พูลจะขายเอนโดไปแล้วเพราะอาร์เนอร์สลอตนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะใช้เอนโดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่พอไม่ได้ซูบิเมนดี้ก็เลยนะครับทำการชะงักดีลนี้ไว้แล้วก็ให้เอนโดอยู่กับลิเวอร์พูลต่อนี่มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยเอนโดเนี่ยไม่ใช่เขาไม่ดีนะเขาเป็นนักเตะที่ดีนะครับเพียงแค่ว่ามันไม่ใช่สไตล์การเล่นของโค้ชเท่านั้นก็เลยทำให้นะครับทางด้านของอาร์เนอร์สลอตนั้นตัดสินใจไม่ใช้ในตัวของเอนโดและด้วยบุคลิกนิสัยและการของอาร์เนอร์สลอตนะครับตั้งแต่อยู่เฟนูร์ดแล้วเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อย rotation นักเตะสักเท่าไหร่คือถ้าแบบนักเตะแกนกลางของทีมจริงๆก็จะใช้ยาวๆไปเลยนะครับจึงไม่แปลกที่ทางด้านของเอนโดนั้นจะไม่ได้รับความไว้วางใจนะครับจากอาร์เนอร์สลอตในการเล่นซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่เป็นการเหยียดนักเตะหรอกมันเป็นเพียงแค่นะครับอาร์เนอร์สลอตนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกไว้วางใจในตัวของเอนโดในการลงเล่นเท่านั้นเองและก็ลิเวอร์พูลนะครับในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นไม่ได้มีเกมที่ชนะขาดขาดหลายๆเกมนะครับคือจะเกมที่เฉียดแบบ หนึ่งศูนย์ หรือบางเกมนะครับอ่ะ สองศูนย์ อะไรเงี้ยซึ่งโค้ชนั้นเนี่ยก็รู้สึกไม่มั่นใจที่จะส่งเอนโดลงมาเพราะว่ากลัวนะครับว่ารูปเกมนั้นจะเสียไปนะครับก็คือไม่ได้รับความไว้วางใจแล้วมันก็เลยจะเป็นการส่งนะครับผู้เล่นคนอื่นมานะครับจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เคสของเอนโดเท่านั้นนะขนาดนักเตะดาวรุ่งนะครับอย่างเอนโยนี่เนี่ยที่อาร์เนอร์สลอตนั้นก็ชมเหลือเกินว่านักเตะคนนี้แจ๋วจริงดาวรุ่งดีมากๆแต่สลอตนั้นก็ไม่ส่งลงด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขานั้นก็ยังไม่ไว้วางใจในตัวนักเตะผมมองว่ามันแล้วแต่โค้ชนะโค้ชบางคนเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์การทำทีมของตนเองซึ่งมันแตกต่างออกไปนะครับซึ่งจริงๆสลอตเนี่ยเคยชมในตัวของอวาตารุเอนโดด้วยนะบอกว่าเอนโดนั้นมีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆเลยทั้งที่นะครับไม่ได้ถูกรับเลือกให้เล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็ไม่ได้บ่นนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะซ้อมโดยตลอดเลยซึ่งผมมองว่าอ่ะมันก็เป็นความเป็นมืออาชีพและการของทั้งสองฝั่งมันไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรกันหรอกเพียงแค่ว่านักเตะนั้นไม่ใช่นักเตะสไตล์ที่โค้ชต้องการไม่อย่างนั้นนะครับอาร์เนอร์สลอตนั้นเนี่ยโอ้โหคงแบบว่ามีการ rotation นักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หกมากกว่านี้ปัจจุบันนี้แทบไม่ rotation เลยนะครับก็คือใช้แหละไลอันกาเฟนแบกกับแม็กนิสเตอร์ลงเรื่อยๆถ้าหากแบบว่านักเตะไม่เจ็บจริงๆไม่แบบขาดความฟิตจริงๆนะครับก็จะไม่ส่งคนอื่นลงมาซึ่งไอ้ส่งคนอื่นลงมาเนี่ยผมเห็นก็จะมีแค่เคอร์ติสโจนเท่านั้นนะที่ถูกส่งลงมาเล่นตำแหน่งนี้คนอื่นแทบไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นนะครับไว้ใจนักเตะที่มีนะครับปัจจุบันเนี่ยผมยังแอบบ่นเลยว่าทำไมไม่ rotation ไรอันกราเฟนแบกบ้างเพราะว่าลงเก้าสิบนาทีทุกเกมเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากลำบากเนาะแต่โค้ชนั้นนะครับก็คงไม่มั่นใจแหละจะเอาใครลงมาอันนี้ต้องโทษทีมซื้อขายด้วยนะที่ไม่สามารถปิดดีลซูบิเมนดี้ได้ถึงแม้จะบอกว่าซูบิเมนดี้นั้นเนี่ยเขาเปลี่ยนใจภายหลังอ้าวแต่ทำไมคุณไม่หาคนอื่นมานะครับในการแทนที่เพราะปัจจุบันนี้นะครับต้องชมอาร์เนอร์สลอตที่มีนักเตะอยู่ปัจจุบันนี้แต่ยังสามารถทำให้ลิเวอร์พูลนั้นรั้งจ่าฝูงด้วยนะครับส่วนวาตารุเอนโดนั้นผมพูดไปตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าเอนโดไม่ใช่นักเตะที่อาร์เนอร์สลอตต้องการและเชื่อว่าต้องถูกขายออกแน่นอนนะครับแต่จะเป็นการขายออกเนี่ยก็ต่อเมื่อลิเวอร์พูลนั้นได้มิดฟิลด์คนใหม่มาแทนที่นะครับเพราะตอนนี้ถ้าขายเอนโดไปและไม่ได้ใครมาแทนที่บอกเลยว่างานยากลำบากแน่นอนส่วนเอนโดนั้นเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตนเองต่อไป ว่าเขานั้นจะสามารถเล่นได้หรือเปล่าภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สล๊อตเพราะว่ามันก็มีหลายเคสแล้วนักเตะบางคนที่ถูกตัดชื่อไปเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วสามารถชนะใจโค้ชได้และก็ลงเล่นได้ในอนาคตนะครับอ่ะเราก็ต้องนะครับให้กำลังใจสำหรับเอนโดด้วยนะครับว่าเขานั้นจะสามารถกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงของลิเวอร์พูลให้ได้ในอนาคตนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเกี่ยวกับวาตารุเอนโดเนาะเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างออกไปและการเกี่ยวกับประเด็นของเอนโดนะครับอ่ะลองคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ